ก็พบกับทีมงานช่างสุภณอีกเช่นเคยนะครับ คืนนี้ก็ทีมงานช่างสุภณก็มาล้างแอร์ที่ ร้านอาหารนะครับ ก็เป็นลูกค้า ประจำของทีมงานช่างสุภณมา หลายปีแล้วนะครับ ก็ทั้งหมดมี 15 เครื่องนะครับ คืนนี้ ก็คืนนี้มาคืนที่ 2 นะครับ ก็ ปิดจ็อบ 15 เครื่องนะครับ คืนแรก 11 เครื่อง คืนนี้คืนที่ 2 นะครับ ก็เหลืออยู่ 4 เครื่องนะครับ ส่วนห้องนี้ก็ทีมงานช่างเวียผู้ช่วยดีมก็กำลังประกอบแอร์นะครับ ล้างเสร็จแล้วนะครับ ห้องนี้ อันนี้เป็นโซนห้องครัวนะครับ ล้างคอมเพรสเซอร์เสร็จแล้วนะครับ สองกำลังล้าง แอร์โซนห้องครัวอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นโซนด้านนอกนะครับ ด้านนอกร้านนะครับ ถึงไม่เปิดไฟก็สว่างนะครับ เหมือนพระจันทร์เต็มดวงนะครับคืนนี้ สว่าง